สวัสดีครับพบกับรายการไร้สาระกับครูแว่นนะครับ มากันในวันเสาร์วันหยุดวันสบายๆที่ไม่สบายบางคนอาจจะม็อบกันอยู่ตอนนี้นะครับ วันนี้มีเหตุการณ์อะไรบ้างในบ้านเรา ม็อบยี่สิบมีนาใช่ไหมครับ ก็ไปจัดกันครับ ตามนั้นเลยฮะ ปะทะกันกับตำรวจแน่นอนแล้วก็ปะทะจริงๆนี่ระหว่างก่อนที่ผมจะถ่ายก็เริ่มเริ่มละเริ่มไล่กันมาแถวๆคลองหลอดแล้ว ในนั้นมีใครบ้างอะเอากลุ่มใหญ่ๆก่อน ไม่ไม่ต้องมองว่าใครได้ประโยชน์เลยนะเราแยกก่อน หนึ่งมีตำรวจที่มาเพราะหน้าที่เขา นายเขาสั่งมา ไม่ทำก็ไม่ได้ ทำก็โดนด่าไม่ทำก็โดนด่า สองมีใคร กลุ่มผู้ออกมาเรียกร้อง อยากทำนี่เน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 ่เพราะว่าเขาเดือดร้อน สามนักข่าว เขาก็ต้องไปทำข่าว เหมือนเป็นพยานด้วยอ่ะแล้วเขาก็มีเหมือนเหมือนเอกสิทธิ์อ่ะคือคืออย่าไปตีเขาเขาไปถ่ายภาพ ไปถ่ายภาพเพื่อให้เห็นความจริง ว่าเอ้ยอย่างนี้เอ้ยเขายิงปืนแบบนี้นะมันเขาเอาไปถกเถียงกันใน ในสังคม เขาก็ทำงานกันครับทีนี้พอเริ่มตีกันปั๊บเอาละ ตำรวจก็ต้องกระชับพื้นที่ ปิดเวลาให้มากที่สุดผู้ชุมก็ต้องการชุมนุมให้นานที่สุดนักข่าวก็ต้องการภาพข่าวที่ชัดเจนที่สุดทีนี้ละมึง balance กันให้ดีแล้วกันสิ่งที่ระวังก็คือความปลอดภัยครับ แต่คุณซัดกันอยู่เนี่ยไอสิ่งที่คุณที่คุณโยนเข้าไปเนี่ยหลายๆครั้งโยนคำถามนี่มันเป็นการโยนคำถามเข้าไปที่ส่วนกลางเลยนะตู้มเฮ้ยจะทำยังไงกับเหตุการณ์แบบนี้ ตอนนี้คำตอบคือได้แต่ปราบนะฮะ ปราบหยุดหยุดเถอะเดี๋ยวผมจัดการเองไม่เชื่อใจผมเหรอไม่มีผมแล้วใครจะทำอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เหมือนแบบเอ้ยรายการไร้สาระกับครูแว่น ถ้าไม่มีผมแล้วใครจะทำอ่าถูกต้องไงรายการมันชื่อมึง แล้วเป็นรายการของมึงไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรจริงไหม แต่ถ้านี่เป็นหนึ่งรายการสมมุตินะครับหนึ่งรายการใน ในในช่องช่อง YouTube แล้วกัน YouTube Channel มีทั้งหมดสิบรายการผมเป็นหนึ่งรายการในนั้น เมื่อวันหนึ่งผมออกจากออกจากบริษัทนั้นไปก็ย่อมมีคนมาทำรายการนี้ครับ หรือก็วอยรายการนี้ทิ้งไปเลยเปิดรายการใหม่ฮะ ก็ต้องมีคนดำเนินกิจการใน กิจการต่อไปฮะไม่ว่าคนคนนั้นจะไม่ใช่คนดีมากๆไม่ใช่เทวดาไม่ใช่ไม่ใช่เทพซุด อะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องมีสักตัวแล้วว่า ซุดไม่อยู่ไอ้เทพสายฟ้าเนี่ยเอาฮาเดสแทนได้ไหม <laughs> เออดึงมันมาจากนรกเนี่ยอ่ะมึงขึ้นมาหน่อยไปซุดไม่อยู่ละซุดกลับบ้านละเอาโพไซดอนมาก็ได้นะ ก็น่าจะทำงานได้โอ้ยก็เป็นถนัดเขาอยู่ในทะเล กูก็เห็นขึ้นมาข้างบนก็บ่อยนี่ แถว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 สุดที่สายกูก็ยังเห็นเลย เจอกันก็ประจำ <laughs> เจอกันก็บ่อย <laughs> มันได้นะ ใช่ไหมสมมุติซุดไม่อยู่อะสายฟ้าหายไปอะ เอาเอาอะไรมาแทนเนี่ย เอาอาเทน่าก็ได้เนาะ เออ ยิ้มยิ้มสวยๆไม่เก่งก็เอาทีมมาประกบมันทำได้หมดเลยเฮีย มันทำได้หมดแหละแค่เพียงแต่ว่า เฮ้ย เราต้องการทำเพื่ออะไรหรือเรากลัวอะไรอยู่บางอย่างวะมึงเลยไม่กล้าทำสิ่งที่มึงอยากจะทำโดนตึงไว้อยู่นั่นน่ะแบบอยากจะลงอะไรเงี้ยไม่อยากทำแล้วเอ้ยมึงต้องทำอยู่กับกูก่อนอะไรเงี้ย แก่แล้วนะ อายุก็เยอะแล้วไปไหนก็ไม่ได้ เป็นผมไม่เอาอะ <laughs> เที่ยวดีกว่า ไปไหนก็ได้นะครับ กลับมาที่ม็อบไหม ขอแวะม็อบนิดนึงเดี๋ยวสินค้าวันนี้ยาวๆเลยนะฮะอดรนทนฟังกันหน่อย ใครดูคลิปผมมาตั้งนานเนี่ยต้องขอบคุณมากครับ แล้วก็คุณเป็นคนไม่ปกติแล้วล่ะ ถ้าเราไปเจอกันที่โรงพยาบาลรับยาช่องสี่ก็อย่าลืมทักทายกันด้วย <laughs> พี่ครับ ผมดูพี่จนจบมานานแล้วโอ้โหดีใจมากเลยครับผมรับยากันยังฮะ <laughs> ขอบคุณนะครับผม เฮฮาปาร์ตี้กันไป อาจจะได้เฮียอะไรกลับไปบ้างผมก็เอาข้อมูลในชีวิตมาเล่าให้ฟังถ้าพูดถึงเรื่องม็อบ เรื่องม็อบของต่างประเทศที่ผมได้ยินมาเลยนะครับแล้วก็อาจจะเป็นแบบ เป็นหัวข้อที่มันไม่รู้นะผมไม่ไม่ไม่ให้พวกติดตามประวัติศาสตร์คือคะแนนประวัติศาสตร์สังคมศาสนาอะไรผมแย่มากนะตอนผมเรียนคือผม คือแย่มากอะต้องเล่าไปถึงตอนเอนทานนะฮะแต่เดี๋ยวมันจะยาวถ้าทันตอนหลังผมจะเล่าตอนเอนทานว่าทำไมมันถึงแย่ขนาดนั้น นะครับ ผมเคยไปเที่ยวประเทศจีนนะครับพูดพูดถึงเรื่องม็อบเนาะม็อบต่างประเทศม็อบต่างประเทศจะคล้ายๆกันแต่มีม็อบเดียวที่ไม่เหมือนประเทศไหนคือม็อบที่ประเทศไทย ม็อบต่างประเทศสุดท้ายจบกันด้วยยิงฮะแล้วก็เสียชีวิตกัน หลักร้อยฮะไม่ใช่หลักหนึ่งสองสามสี่อะไร หลักหลักหลายหลายร้อยด้วย แล้วยิงกันแบบชอบธรรมด้วยนะฮะ อันนี้ผมเล่า เอาเป็น นิยายแล้วกัน เรื่องจริงๆผมไม่ได้เห็นกับตาไม่ได้ไม่ได้เห็นกับตา ฟังมาจากเรื่องเล่านะครับ คุณจำเรื่องจัตุรัสเทียนอันเหมินได้ไหมสมัยเราเด็กๆอ่ะผมเคยไปเที่ยวนะครับที่ประเทศปักกิ่งระหว่างไปเที่ยวก็จะมีมีไกด์ทัวร์ก็จะมาเล่าประวัติประเทศให้ฟังระหว่างที่เรานั่งรถจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งใครอยากฟังก็ฟังใครอยากนอนก็นอนใครอยากจะจัดคิวอะไรก็ว่ากันไปนะครับ จัตุรัสเทียนอันเหมินณวันหนึ่งรู้สึกจะปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง มีเหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับ สองพันห้าร้อยสามสิบสอง คือผมเกิดละ อายุก็ประมาณเท่าไหร่วะ แปดเก้าปีอะไม่รู้เหี้ยอะไรหรอกตอนนั้นอะยังไล่จับตั๊กแตนสีเขียวกับตั๊กแตนปาตังก้าอยู่เลย <laughs> ตั๊กแตนปาตังก้าขาวจะมีหนามๆหน่อยตัวน้ำตาลอะเออจับยากแต่จับได้ ตอนนั้นเขาก็เล่าให้ฟังว่ามีมีคนมาประท้วงนี่แหละครับนักศึกษาประท้วงก็ประท้วงคล้ายๆอย่างนี้แหละเขาต้องการให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครับแล้วก็มีทหารมาล้อมเต็มจน วันสุดท้ายคือไม่ไหวละ เขาก็เลยประกาศว่าประกาศเลยนะประกาศแบบทั่วประเทศจีนไม่รู้จะด้วยสื่ออะไรเขาบอกว่ามีลูกมีหลานที่รู้จักนะ ให้ไปบอกเขา ว่า ถ้าหลังพระอาทิตย์ตกจะไม่ได้กลับบ้านอีก นั่นแหละครับ ก็จะมีคนส่วนหนึ่งมาบอกมาดึงกลับแต่คนกลับส่วนน้อยมากครับ หลังจาก พระอาทิตย์ตกไป เหตุการณ์ก็เป็นอย่างในภาพข่าวนะ เอาจริงนะ เอาจริงๆแล้วก็มันเป็นเหตุการณ์ภายในประเทศเขาแล้วประเทศเขาก็ใหญ่ด้วยฮะ แต่หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมมึงดูจีนตอนนี้ดิ <laughs> ไอ้เหี้ยมียานอวกาศอะเอา เรือดำน้ำกี่ลำผมยังไปซื้อเลย ใหญ่มากพัฒนามากแต่ เกิดอะไรขึ้น แม่งมีกฎที่ค่อนข้างจะเข้มงวด ประชาชน ทำต้องทำตามนี้ อินเทอร์เน็ต single gateway รับสารข้อมูลตามที่รัฐบาลกลางให้ ลองไปเปิดทีวีดูที่ที่จีนนะครับผมไปเที่ยวเมืองจีนหลายครั้งนะครับ จะมีรายการที่ดูไม่ได้เลย <laughs> คือมันไม่ค่อยมีอะไรคือมันถูกจำกัดไปหมดแต่ก็พัฒนานะครับเขามีงาน มีงานให้คน ทำเพราะคนเขาเยอะเขาต้องจัดหางานเข้ามา รถติดชิบหายคนรวยชิบหายคนจนก็ยังมีแล้วก็คนจีนก็มาเที่ยวเมืองไทยก็เยอะนะครับ เห็นอะไรไหม เฮ้ย เนี่ยคอมมิวนิสต์แต่ทำไมเขาอยู่ดีกินดีวะ หรือระบบมันจะไม่เกี่ยววะมันอยู่ที่ผู้นำประเทศปะวะ เออใช่ไหม มันอยู่ที่ผู้นำประเทศปะวะ สีจิ้นผิงอย่างเงี้ยผมก็ฟังฟังเรื่องราวเข้ามานะครับผู้นำประเทศแต่ละคนนี่ บริหารงานมา แต่ละจุดแต่ละจุดมาแล้วบริหารงานเกี่ยวกับเกี่ยวกับพวกนโยบายธุรกิจนี่แหละคือเหมือนเป็นรัฐมนตรีมานะครับ มามามาลองมาทาบกับประเทศเราดูครับ ถึงได้บอกไง ระบอบอะไรก็ได้ ระบบอะไรไงก็ได้ ขอให้มัน เคารพสิทธิ์กันบ้างอยู่ดีกินดีแล้วก็มีงานทำปากท้องอิ่ม คนไม่ค่อยอยากจะออกมาม็อบกันหรอกครับเพราะว่าเขาคุมหมดเลยครับ แต่ระบบมันไม่เหมือนกันแต่ละประเทศก็ออกแบบไม่เหมือนกัน เทียนอันเหมือนวันนั้นไม่มีไซคาขายลูกชิ้นแบบวันนี้แน่นอนตอนนี้ไซคาออกแล้วนะ <laughs> ดูภาพข่าวนี่เขาเปิดทางให้ออกเลยนะเอาเลยไปไอ้ไอ้รถไอ้ข้าว ข้าวไข่ดาวยี่สิบบาทอะน่ะขับผ่านไปเมื่อกี้ <laughs> เออรถน้ำรถอะไรออกมาออกจาก ออกจากที่มั่นไปหมดแล้วครับ พม่ามีไหมรถขายลูกชิ้นไม่มีนะเว้ยยิงกันจริงนะดูในภาพข่าวอะ เมืองไทยนี่ก็คุยกันนะจะม็อบอีกสิบครั้งก็คงเป็นลักษณะแบบนี้ ไม่ต้องการให้รุนแรงมากกว่านี้เราไม่ต้องการเทียนอันเหมิน เราไม่ต้องการนะครับแต่ เขาก็ต้องทำหน้าที่ของเขาครับ เราก็ คุยกันและกลุ่มคนที่อยู่ข้างบนเรียกว่าชนชั้นปกครองนะครับก็ต้องยิ่งคุยกันให้มากขึ้นนะครับว่าตกลงแล้วเนี่ย จะเอายังไง จะเอาไปหมดเลยไหมหรือจะแบ่งกันบ้างจะแบ่งกันยังไงเฮ้ยให้มาสิบเอ็งโยนคืนกองกลางสองได้ไหม ทั้งหมดเนี่ยเพื่อประเทศชาติได้ไหมเอ็งเอาไปสิบ สิบ สิบเฮ้ยผมตัดคืนสามตัดคืนสี่โยนไปกองกลางใหม่แล้วแบ่งให้คนที่เขาไม่ได้เลยได้ไหม พอไหวไหมไอ้แปดที่มึงอยู่เนี่ย พอเลี้ยงชีวิตไหม เกิดพรุ่งนี้กินไวน์ชักตายขึ้นมาเนี่ย ก็ไม่ได้ใช้อีกอะใช่ไหม เฮ้ยเอาไปแบ่งปันไหม มาไกลมากเลยนะครับ <laughs> อ่ะวันนี้มาที่สินค้าดีกว่านะฮะช่วงแรกๆนี่จะไปเรื่องอื่นหน่อย เรามากับมีด Kershaw นะครับแต่ก่อนเนี่ยอ่าเขาเปลี่ยนแพ็กเกจละแต่ก่อนเป็นกล่อง Emerson Kershaw ก็จะเป็นกล่องที่เป็นรูปหัวกะโหลกนะมา generation มันเปลี่ยนมาเรื่อยๆจนมาถึงในเรื่องของ Emerson Kershaw ไอ้แบรนด์ Kershaw นี่เคยเล่าให้ฟังไปแล้วนะครับปัจจุบัน Kershaw ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผลิตที่ประเทศจีน นะกลับมาจีนอีกแล้วเราเพิ่งพูดไปกันเมื่อกี้นี่เองแต่เราก็ ไม่ต้องอะไรนะครับประเทศจีนคือโรงงานโลกผลิตตามสเปคสเปคนี้ ใครทำก็ได้ทำแบบเนี้ยร้อยคนเหมือนผัดกะเพราอ่ะเอาสูตรผัดกะเพราไปใครผัดก็ได้ขอให้มึงทำได้ตามนี้แล้วกัน ถ้าเลี้ยงถ้าเลี้ยงหมาโกลเด้นผัดได้มันก็ผัดให้กูกินได้อ่ะ อืมมึงใส่ตามนี้นะขามึงหยิบได้ไหมหยิบได้ครับนายอันนี้นี่อ่ะตรงนี้นะมึงเร่งไฟเท่านี้ผัดผัดอย่างนี้มึงผัดได้ไหม ได้ครับนายอ่ะมึงเอาใส่ซอสแต่หัวน้องลมนี้นะมึงใส่นี้นะแล้วมึงก็เทขึ้นจานอย่างนี้นะ ได้ครับนายนั่นแหละมึงผัดได้แล้วมึงใช้หมาโกลเด้นไปผัดก็ได้รสชาติจะเหมือนกันเป๊ะเลย มันเป็นการมันเป็นสูตร วิทยาศาสตร์อ่ะ ก็ก็ทำได้แค่นั้นเองครับ วันนี้มากับ Kershaw นะครับ Emerson Kershaw คือเขาเป็น Emerson เป็นบริษัทดีไซน์มีด Kershaw เป็นบริษัทผลิตมีด Kershaw เป็นบริษัทหนึ่งในบริษัท เค ไอ เค ไอ International บริษัทที่ทำโลหะทำมีดทำทำมีดครัวทำเครื่องมืออะไรอย่างเงี้ยมันเป็นบริษัทใหญ่นะครับ วันนี้เราจะมากับรุ่น ซี คิว ซี หก เค ไอ้ ซี คิว ซี มันมีหลายรุ่นนะ ซี คิว ซี หก เค แต่ก่อนมี ซี คิว ซี หก เค ธรรมดาปัจจุบันเปลี่ยนเป็น ซี หก ซี คิว ซี หก เค เปลี่ยนเป็นเหล็ก ดี ทู นะครับ ว้าวใช้เหล็กที่มี ที่มีตำนาน ดี ทู นี่เป็นเขาเรียกว่ากลุ่ม Tool Steel มีมานานแล้วนานเหี้ยแล้ว นานมากนะครับเป็นมีดเขาเรียกว่ากลุ่ม High Carbon High Chromium Edge Retention นี่ซุปเปอร์มากรักษาคมได้ดีมากแล้วก็มีการป้องกันการกัดกร่อนได้ดีนะครับ ดี ทู นี่เรารู้อยู่แล้วปัจจุบันมีคนหยิบมาเล่นเยอะนะในหลายๆแบรนด์ คือเอาเอาความเป็นเหล็กเก่ารุ่นก่อนน่ะ กลับมาปัดฝุ่นใหม่ครับเราเห็นในหลายแบรนด์นะครับ ดี ทู คือแม่งแทบทุกแบรนด์ดึง ดี ทู มาเล่นกันหมด เพราะว่าราคาไม่แพงคนรู้จักแล้วแม่งก็คุณภาพดี เข้าไปดูในกลุ่มของไปเว็บของ Nice Steel Nerd นะฮะ ดี ทู เนี่ย เป็น common steel เลยคือมันมีทั่วโลกนะครับ เป็นเหล็กที่แข็ง ถ้าในกลุ่มที่ใช้ แต่ก่อนน่ะคือคือมีดนี่แม่งห่วยสุด โอเคไหม แต่ก่อนเขาใช้ไปเป็นเครื่องมือตัดอุปกรณ์ที่ใช้เป็นเป็นเหล็กพวก เหล็กเอาไปตัดเหล็กอีกทีอ่ะเป็นกลุ่ม tool steel เหล็กเครื่องมือ หรือเป็นกลุ่มพวกเอาไปทำโมนก็มีนะครับทำโมนทำแม่พิมพ์ ถ้าในกลุ่ม ดี ทู เนี่ยที่ประเทศญี่ปุ่นเขาจะเรียกมันว่า เอส เค ดี สิบเอ็ด แต่ถ้ามันไปอยู่ที่ประเทศเยอรมันเนี่ย เขาจะเรียกมันว่าเหล็ก หนึ่งจุดสองสามเจ็ดเก้า Hitachi เอส แอล ดี อืมแต่ละประเทศก็จะเรียกไม่เหมือนกัน อะไรเนี่ย สเวอร์เกอร์ ยี่สิบเอ็ด รู้สึกจะเป็นแถวๆสวีเดนละบ้างนะครับ ของอย่างเดียวกันแต่ละประเทศอาจจะเรียกไม่เหมือนกันนะครับ เรียกไม่เหมือนกัน ประเทศเราเนี่ยไข่ไข่เจียว อเมริกาเรียกออมเล็ต อะไรอย่างเงี้ย ประเทศเราเรียกอ๋อไออย่างงี้เรียกว่าน้ำเอาน้ำมาแก้วหนึ่ง ถ้าไปที่อเมริกาก็ a glass water อ่าเห็นนะ มันคือน้ำอ่ะ มันคือ เอช ทู โอ อ่ะ แต่แต่ละประเทศเรียกไม่เหมือนกัน แล้วก็ลักษณะของภาชนะแต่ละประเทศเรียกไม่เหมือนกัน ประเทศเราเอาน้ำมาหนึ่งแก้ว ถ้าไปที่ประเทศลาว สปปลาวก็เอาน้ำมาหนึ่งจอก ถ้าเราขอ น้ำหนึ่งแก้ว เขาจะหยิบมาหนึ่งขวดไว้ เออ แต่ถ้าบ้านเราน้ำหนึ่งแก้วก็คือน้ำหนึ่งแก้ว น้ำหนึ่งขวดก็คือน้ำหนึ่งขวด คล้ายๆกันไม่เหมือนกัน มันมีวัฒนธรรมของมันนะครับ กลับมาที่เหล็กนะ <laughs> ไอเด็ก ดี ทู เนี่ยนะ คนแม่งเจอกันตั้งแต่ปี หนึ่งแปดสองหนึ่ง แล้วตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่งก่อนหน้านั้นอีกที่เขาผลิตเหล็กกันมาใช้ครับ แล้วเขาก็พัฒนาปรับปรุงสูตรขึ้นมาครับ แต่ก่อนเนี่ยไอเหล็กที่มันมี carbon steel หนึ่งจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีโครเมียม สิบเอ็ดจุดหนึ่งสาม มันจะทำ ดี ทู ได้ครับ คนแต่ก่อนแม่งเก่งนะ แล้วพัฒนามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยครับ พัฒนามาเรื่อยๆ จนมีเหล็ก ดี สาม ก็มีเหล็ก ดี สอง ก็มีเหล็ก ดี สอง ก็คาร์บอน หนึ่งจุดห้า โครเมียม สิบสอง โครเมียมเกิน สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเป็นกลุ่มสแตนเลสละ มีโมลิบดีนัม ศูนย์จุดแปด วานาเดียม ศูนย์จุดหก เหล็ก ดี สาม ก็มีคาร์บอนเยอะหน่อย สองจุดสอง โครเมียม สิบสอง ดี สอง ก็มี ดี สาม ก็มี แต่ ดี สอง matching กว่า หาง่ายกว่า ผลิตได้ง่ายกว่า ต้นทุนต่ำกว่า แล้วก็สามารถทำตลาดได้ เราไม่เคยเจอมีดที่ใช้เหล็ก ดี สาม ในการทำเลย เพราะมันอาจจะทำได้ยากนะครับ เหล็กที่คาร์บอนสูงๆ มึงต้องมีกระบวนการที่ดีอ่ะ แต่ว่าผมว่าไม่นานเดี๋ยวแม่งก็คงทำมา พอรู้รู้ไหมทำไม บริษัทมีดแม่งแข่งกันจะตาย เดี๋ยวแม่งก็หนีตาย แม่งก็ต้องหาอะไรแปลกๆมาเติมในตลาด อ่ะ ผมเอางี้เลยนะ CQC หก เค ปีหน้าออก ดี สาม ซื้อไหม ซื้อ คนซื้อมันซื้อ คนซื้อมันซื้อ <laughs> ไม่ต้องห่วง คนซื้อบอก มึงออกมาเหอะ มึงออกมา เออ มึงออกมา มึงบอกล่วงหน้าก็ได้ กูจองเลย คนซื้อเป็นอย่างนี้ คนไม่ซื้อคือไม่ซื้อ จะเหี้ยอะไรก็ไม่ซื้อ เอลแม็กถูกให้ตายก็ไม่ซื้อ ไม่ใช่ทางเขา โอเคไหมไม่ใช่ทางเขา เขาไม่ซื้อหรอกเขาไม่รู้จะซื้อทำไม คนละทางคนละเหมือนผมอะไปตีแบดไหมไม่ตีอ่ะกูให้แบดไม่ตีให้ไปตีฟรีไม่ไปขับรถไปด้วยพาไม่เอาไม่ชอบตีแบด <laughs> ชอบอะไร ชอบตีหม้อตีหม้อไหม <laughs> มาฟรีกูออกให้ชวนเพื่อนบางคนแม่งก็ไม่ไปคนดีไอ้สัตว์คนดีเออดีต่อไปอะไรเงี้ยมันคนละทาง ไปตีแบดไม่ไปเออ กูไปหาเทพซุดเทพโพไซดอนกูดีกว่า สบายใจมีความสุขนะ อ่ะเรากลับมานะฮะ อ้อรายการอย่างผมเนี่ยพาเมียมาฟังไม่ได้นะครับ ไม่ได้เลยนะเดี๋ยวเขาจะรู้นะ เอ๊ะเธอเธอไปเที่ยวเธอเคยไปไหมสวยละมึง <laughs> สวยละมึงถ้าเคยไปผ่านด่านแรกแล้วเขาไม่ไม่ฆ่ามึงก่อนนะเขาถามไปทำไมที่บ้านก็มีมันไม่เหมือนกัน อยากรู้ไหมไม่เหมือนกันยังไง เล่าให้ฟัง <laughs> มันไม่เหมือนกัน อีผู้หญิงอะมันเหมือนกันมันไม่เหมือนกัน เหมือนเพื่อนผู้หญิงผมอะ มันไม่เหมือนกัน ทำไม มันไม่เหมือนกัน ไหนลองเล่ารายละเอียดให้ฟังสิเขาจะเล่าให้ฟัง ก็เฮฮานะเราโตแล้วนะ <laughs> ไม่ใช่เด็กๆนะครับเราโตแล้ว ประเทศแล้วก็ชอบปิดหูปิดตานะครับแต่ปัจจุบันนี่โอ้โหเด็กแม่งเกลื่อนให้ป้องกันนะครับเดี๋ยวนี้เรา ป้องกันให้มันไม่เกิดกิจกรรมไม่ได้ละ สอนมันป้องกันตัวแล้วกันนะครับสอนมันป้องกันตัวแต่เด็กสมัยนี้ป้องป้องกันตัวเก่งนะครับไม่ไม่ค่อยเขินอายกันละแต่ก่อนเรียนวิชาเพศศึกษาอีมาขิมมาเขินมาอายคุยเรื่องมดลูกคุยเรื่องเขินอายไม่เคย เดี๋ยวนี้เรื่องปกติฮะแม่งโหลดหนังโป๊ดู <laughs> เออแต่มึงต้องรู้จักนะวิธีการคุมกำเนิดการทำอย่างนี้อย่างนั้นการผิดศีลธรรมอะไรไม่รู้ละกูไม่ใช่คนดีสักเท่าไหร่หรอก แต่แม่งก็ไม่เร็วมาก กลางๆถ้าดีมากๆจะเป็นอีกแบบนึง ถ้าเร็วมากๆจะเป็นอีกแบบนึงกลางๆก็กลางๆฮะ แล้วแต่นะครับผมแล้วแต่ แต่ถ้าแบบพี่คะเล่าให้ฟังหน่อยเจอในคอมเมนต์กูเลี่ยงไม่ได้จริง <laughs> จะเล่าให้ฟัง <laughs> นะครับอ้าวเรากลับมา ดี ทู ดีกว่านะ ผมชอบผมชอบไอ้เว็บไซต์นี้มากนะครับเพราะว่าเขามีการเปรียบเทียบและเปรียบเทียบแบบเชิงวิศวกรรมด้วยโดยใช้ หนึ่ง unit หนึ่ง unit แล้วก็มา เทียบสัดส่วนกันเดี๋ยวมาดูว่ามันคืออะไร Property of ดี ทู นะครับหน้านี้เลยที่มันขึ้นกับตอนที่ผมพูดอยู่เนี่ย สี่ สี่ ศูนย์ ซี นะครับ ความแข็ง hardness ของมันคือห้าสิบเก้า Edge retention เอาเป็นเลขละกันห้าสาม ห้าสามหกถ้าเลขมากกว่านี้คือ มีความคมทนของคมได้มากกว่าเช่นเอาไปหั่นเอาไปหั่นลังลูกฟูกฟึบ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 ที่มีความกว้างสักสิบเซนหั่นได้ห้าร้อยสามสิบหกชิ้นมันทื่อ อะไรประมาณนี้สมมุตินะ แล้วก็มีเปอร์เซ็นต์ of สี่สี่ศูนย์ ซี คือ หนึ่งร้อย คือเราเทียบฐานที่ สี่สี่ศูนย์ ซี นะครับเราหยิบมาเลยเหล็กตัวหนึ่งที่แม่งดีพอที่เป็นมีดละที่เหลือคือแม่งเทพเกินที่เป็นมีด เทพที่สุดคือ เอ็ม สามเก้าศูนย์ ความแข็งได้ถึง หกสิบเอ็ด Rockwell C Edge Retention เก้าห้าแปดจุดหก คือแม่งแทบจะ double สี่สิบ C ไปเลย ถ้า สี่สิบ C หั่นไอกระดาษนะความกว้าง สิบ สิบเซนติเมตรกระดาษลูกฟูด ห้าร้อยสามสิบหก ครั้ง ไอ้เหี้ยนี่หั่นได้ เก้าร้อยห้าสิบแปด ครั้ง แล้วเปอร์เซ็นต์ของ สี่สิบ C คือถ้าเทียบกับ สี่สี่ศูนย์ C แม่งเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า คือ หนึ่งจุดเจ็ดเก้า เท่า คือแม่งดีขึ้นมาเป็นแทบจะ สอง เท่าเลยครับ เป็นเหล็กที่มีวัสดุเทพกว่า สี่สี่ศูนย์ C หนึ่งจุดเจ็ดเก้า เท่าแต่ไม่ถึง สอง เท่า แล้วราคาอะไรสัตว์แพงกว่านะ <laughs> แพงกว่าเยอะเลย <laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่ความความเจ๋งมันสองเท่า ราคาจะแพงขึ้นสองเท่าไม่ใช่นะ ไม่ใช่ เอาเอาอัลติสมาคันหนึ่งตึง เอาอัลติสสี่ประตูมาตึงมาวางไว้ อีกคันหนึ่งเอาเอาพอชสี่ประตูมาปึ้งคาเยนมา แพงกว่าเยอะเลยนะ แพงกว่าเยอะเลย <laughs> ทั้งที่อะไรมันอาจจะ double อะไรเงี้ย เออ ก็ยกตัวอย่างให้ฟังนะครับ พวกที่มันสูงสูงกว่า สี่สี่ศูนย์ ซี นะ ผมว่านะ ผมให้ที่เอาเอาแบบเอาดีเอาประมาณเอา สี่สิบ นี่แม่งก็ดีนะ คือแม่งเป็น base ที่แม่งโอเคแล้วอะสูงกว่านั้นคือเกินความจำเป็นเกินไป ยกเว้นคุณต้องการความสามารถพิเศษของมัน นอกจากแค่ความแข็งแล้วก็ความเทพในการผลิตนะครับ ในสายตาผมที่มองเนี่ยนะครับ สายตาอันมืดบอด ผมแทบไม่เห็นเลยนะครับ ว่าอะไรมันจะดีกว่า สี่สี่ศูนย์ ซี ถ้าถามผมถ้าดีกว่า สี่สี่ศูนย์ ซี ในการใช้งานนะ เหล็ก เอช วัน เพราะอะไร เฮ้ย มันลงน้ำทะเลแล้วมันใส มันไม่ขึ้นสนิมเลยอะ่ะ เออ มันไปเก่งอีกด้านหนึ่งเว้ย เฮ้ย ผมโอเค แต่ถ้าเรื่องความแข็งความแกร่งเนี่ย มึงไปวัดกันเองเลย ทั้งหมดเนี่ย มัน มันวัดเชิงเดี่ยวอะ่ะ มันเก่งเชิงเดี่ยวอะ่ะ มันแค่แข็งกว่า คม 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 คมนานกว่า แค่นั้นอะ่ะ สุดท้ายก็ลับเหมือนกันนะเหี้ย <laughs> ใช้หินก้อนเดียวกันลับกับกูนี่แหละ แล้วแม่งกินหินด้วยนะ เพราะมันลับยาก มันแข็งนะครับ ก็จากจะเล่าให้ฟังเรื่องของ ดี ทู กลับมาในเรื่องของ ซี คิว ซี โอ้เชี่ยวเวลาแม่งเกินแล้ว <laughs> ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวผมมาขมวดตอนท้าย ยกยอดไอไอวิชาสังคมประวัติศาสตร์อะไรผมไปคลิปหน้าแล้วกันนะครับ คลิปนี้คงไม่ทัน ซี คิว ซี มันย่อมาจากอะไรนะครับ ซี คิว ซี มันย่อมาจาก Close Quarter Combat Close Quarter Combat ก็คือเป็นหลักสูตรต่อสู้ระยะประชิดนะครับ ที่ใช้มือเปล่าที่เขาใช้ฝึกกันในหน่วยทหารนะโอเคไหมเหมือนพวกถ้าเป็น ยู เอส Marine เขาเรียกว่า เอ็ม เอ็ม เอ อ่ะเออ Mixed Mixed Martial Art อย่างเงี้ยแต่ base มาจากมวยไทยฮะ เอ็ม เอ็ม เอ เนี่ยเออแล้วเขาก็พยายามหาอะไรบิดที่มันไม่ใช่มวยไทยอะแบบเฮ้ยเอามวยไทยมาลงในหลักสูตรไม่ได้เว้ยเหมือนเราไปลอกลิขสิทธิ์เข้ามามันก็เลยคิด เอ็ม เอ็ม เอ ขึ้นมา แต่ไม่รู้ใครลอกใครนะแต่ผมได้ยิน เอ็ม เอ็ม เอ หลังจากมวยไทย แต่นั่นไม่เท่าไหร่ครับมวยไทยมวยพม่ามวยอะไรไม่รู้ไม่รู้ใครใครต้นแบบคล้ายๆกันนะแต่ก่อนมันก็ต่อยกันนี่แหละมวยคาดเชือก จนหลังๆมาเป็น เอ็ม เอ็ม เอ นี่คือล่าสุดแล้วก็คือฝรั่งมาต่อยกันเอาคนไทยมาต่อยบ้างอะไรเงี้ย แล้วแล้วไทยไฟท์อะไรเงี้ยก็มีก็คล้ายๆกันฮะออกแบบรูปแบบรายการมาหลากหลายนะครับ นี่ก็คือ ชื่อของมันคือรุ่น ซี คิว ซี นะครับกลับมาเรื่องความปลอดภัยนิดนึงผมจะลองมาเปิดเวฟให้ดูนะครับก่อนที่เราจะจากกันไปแล้วไปดูม็อบกันต่อเวฟมันจะมีแง่งๆ วิธีจับให้ระวังนะครับ จับให้มันถูก ดูแนวดูทางมีดตรงนี้เปิดได้ทั้งมือซ้ายและมือขวาวิธีทำเปิดเวฟคือมันจะมีแง่งๆเอาไว้เกี่ยวกับขอบกางเกงนั่นแหละครับ ไอตอนตอนเกี่ยวไม่เท่าไหร่ตอนดึงต้องจับให้เป็น ถ้าเราดึงแล้วไม่โดนขอบกางเกงมันจะไม่เปิดอย่างนี้ แต่ถ้าเรา ปรับมุมในการใส่เข้าไป จับมุมเปิดที่ดีเกี่ยวกับกางเกง มันจะเปิดออกมาครับ นี่คือ เวฟเปิดไวเป็นลิขสิทธิ์ของ Emerson แล้วก็มีขาย part number แล้วก็มีบริษัทอื่นซื้อๆกันไป ระวังมือนะครับระวังมือตอนที่มีดมันกางออกมาอย่ามีอะไรไปขวางมันตรงนั้น ถ้ามีอะไรไปขวางตรงนั้นมีดมันจะบาดถ้าตรงถ้ามันบาดมันเป็นมือ ไปหาผ้ามาผืนหนึ่งนะครับผ้าผืนไหนก็ได้ใกล้ๆมือคุณสุด กดตรงแผลไว้แรงๆครับเขาเรียกว่า direct pressure เพื่อให้เพื่อให้หยุดการไหลของเลือดแล้วเลือดก็จะเริ่มแข็งตัว หลังจากนั้น ต้องให้เลือดมันหยุดก่อนนะครับกดไปเลยครับไม่ต้องกลัวมือจะชากดไปเลย มึงรู้ได้ไง ผมผ่านการอบรม อี เอฟ อาร์ มานะครับผมเป็น อี เอฟ อาร์ Instructor Instructor ผมสอนได้นะครับ ทำอย่างนี้ผมก็จะสอนลูกค้าที่อยู่ในร้านถ้ามีโอกาสถ้าเขาอยากฟังผมจะสอนให้เดี๋ยวนี้ใช้วิธี direct pressure นะครับไม่ต้องมาขันชะเนาะอะไรแล้วกดลงไปตรงๆที่แผลเลยกดไปแน่นๆต่อให้เลือดมันจะออกมาเยอะกดเข้าไปกดเข้าไป บอกอย่างเดียวไม่ตายมันไม่ได้โดนเส้นเลือดใหญ่เดี๋ยวมันก็แห้งพอมันแห้งเอาพลาสเตอร์แปะ แต่ถ้ามัน ไม่แห้งไหลไม่หยุด ไปโรงพยาบาลฮะหาโรงพยาบาลรอบบ้านนะครับตอนนี้คุณควรจะรู้แล้วนะว่าโรงพยาบาลรอบบ้านที่คุณไปหาได้ตอนหกโมงเย็นมันอยู่ตรงไหนคลินิกอยู่ตรงไหนหรือโรงพยาบาลตรงนั้นคุณต้องไปหาตอนตีสองมันอยู่ตรงไหนใกล้บ้านที่สุดและคุณพอจะจ่ายมันได้ คุณต้องรู้นะครับ โอเคไหม เออเราพัฒนาตรงนี้ไปด้วยกันโรงพยาบาลใกล้ใกล้บ้านเกิดเหตุฉุกเฉินจะโทรหาใคร จะต้องทำยังไงมีเงินสดติดตัวเท่าไหร่วางแผนได้เลยนะฮะ หวังว่าคลิปผมนี่คงจะช่วยอะไรพวกคุณได้บ้างนะครับ <laughs> เรื่องของความปลอดภัยนะวันนี้ก็อาจจะ ได้ประโยชน์นิดๆหน่อยๆนะครับเรื่อง direct pressure การห้ามเลือดเบื้องต้นเดี๋ยววันหลังก็สอน ซี พี อาร์ วันนี้ก็แค่นี้ครับผมสวัสดีครับ